เช่นถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายเป็นประจำ นะตัวคูณก็ตัวหนึ่งกับออกกำลังกายน้อยมากนะนั่งเรียนหนังสือเสร็จกลับไปบ้านก็หมดแรงนอนอย่างเงี้ยนะวันนี้ก็ใช้ใช้พลังงานค่อนข้างน้อยนะครับออกกำลังกายทุกวันก็ใช้พลังงานมากก็มีตัวคูณที่มากขึ้นไปนะครับ อย่างอย่างผมเนี่ยออกกำลังกายสัปดาห์หนึ่งสามถึงห้าวันตัวคูณก็เป็น หนึ่งจุดห้าห้า อย่างนี้เป็นต้นนะก็เป็นค่า K นะครับ หลังจากนั้นได้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร่างกายจริงๆก็เมื่อก่อนเราเรียนก็ทั่วไปก็จะใช้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครึ่งหนึ่งเป็นแป้งนะกินเป็นแบบนี้สอนกันมาแบบนั้น นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะควบคุมแล้วเนี่ย ชัดเจนแล้วว่าคาร์โบไฮเดรตมันทำให้เกิดโรคเบาหวานชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนี่ยเขาก็ทำไงให้คาร์โบไฮเดรตลดลงนะครับเลยนะครับเช่นจากเนื้อสัตว์นะครับจากโปรตีนอย่างอื่นโปรตีนจากถั่วจากอะไรพวกนี้ทดแทนเข้ามานะครับ หรือไม่ก็เป็นผักตระกูลผักนะนั่นนี่กินได้ไม่จำกัดผักที่เป็นใบเป็นก้านพวกนี้นะฮะก็ชดเชยทุกนะครับหลังจากนั้นก็คำนวณเป็นว่าเราจะกินได้กี่คาบหรือกินข้าวได้กี่ทัพพีอ่าเดี๋ยวจะมีสูตรต่อไปนะครับนี่หมดแล้วนะครับก็เอาไปลองทำดูนะครับแล้วก็ลองสอนคนที่บ้านผมลองสอนแล้วครับเขารู้เรื่องอยู่ แต่ว่าเขาไม่ทำ เมื่อคืนผมเลยนั่งทำให้แล้วก็ตอนตอนเช้านี่เขาก็สอนผมแล้วว่าผมกินขนมปังเนี่ยเขาก็พ่อได้แผ่นเดียวนะหนึ่งคาบเช้านี้ให้คาบเดียวอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาก็เริ่มรู้เรื่องนะฮะ ฝากพวกเรา ฝากพวกเรานะครับเอาไปดูคนที่บ้านด้วยนะครับครับอันนี้ก็เป็นวิธีการคำนวณนะฮะสไลด์ต่อไปครับ สแกน คิว อาร์ Code ปั๊บ แล้วก็ไปกรอกเพศอายุน้ำหนักส่วนสูง คำนวณปั๊บออกมา คือจำนวนคาร์บทันที ง่ายสุดเลยครับเราทำไว้ให้แล้วไอ้ คิว อาร์ Code มีหลายอันนะฮะในสไลด์ก็อาจจะมี สองสาม แบบที่เลือกแต่ละอันเนี่ยไปคนละที่คนละที่ละทางแต่ว่าสูตรเดียวกัน นะครับท่านอาจจะไปเห็นที่อื่นอีกก็ก็ได้นะครับ ครับแต่ถ้าเกิดว่าจะค้นหาคำนะจะคำว่ารมตจุดแล้วก็พานับคาร์บนะมันจะพาท่านไปที่จุดนี้หาใน Google ก็ได้นะครับจะพาท่านไปคำนวณนะ ทีนี้เราดูเมาส์ออกมาจะมี ใช้แอปอันนี้นะฮะคำนวณออกมาแล้วชื่อรมตพานับคาร์บสมมุติในใจดีเนี่ยคำนวณมาปุ๊บในวงกลมฮะได้ หกจุดสาม คาร์บต่อวัน แปลว่าอะไร หนึ่งคาร์บเนี่ยเทียบได้กับข้าวสวยหนึ่งทัพพี ห้าสิบห้ากรัมนี่มีคาร์โบไฮเดรตอยู่สิบห้ากรัม นะครับหนึ่งคาร์บก็คือข้าวหนึ่งทัพพีขนมปังหนึ่งแผ่น ขนมตีขนมจีนหนึ่งหนึ่งหัวหนึ่งจับ นะครับอันนี้คือหนึ่งคาร์บเราก็ดูว่า หกจุดสาม คาร์บต่อวันเนี่ยคือเราก็แบ่งเป็นเช้ากลางวันเย็น นะครับแล้วก็อาหารว่างเหล่านี้เราก็ ดูข้างในแล้วก็ไอ้นี่ก็เออก็ นะก็ไม่เหมาะกับพวกเราแล้วนะครับเพราะว่าพวกเราก็เริ่มเสี่ยงกับเบาหวานมาพักนึงแล้วนะฮะ บางท่านในนี้ก็ทานยาอยู่นะผมก็พอทราบอยู่นะ อันนี้นะครับก็ไปหารดูว่าวันหนึ่งควรจะได้กี่คาร์บบวกลบได้นิดหน่อยนะครับก็ไม่ว่ากันไม่ต้องเป๊ะนะครับ อย่างของผมคำนวณได้ เจ็ดจุดสี่ คาร์บ ตอนเช้าผมก็แบ่งเป็น สาม สาม หนึ่งอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่าจะเช้ากลางวันเย็นจะแบ่งอย่างไรนะครับครับผม ถัดไปครับ ว่าคาร์บหนึ่งมันคืออะไรนะถ้าเป็นข้าว ข้าวเจ้าก็หนึ่งทัพพีนะฮะขนมปังหนึ่งแผ่นทัพพีก็คือทัพพีตักข้าวแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นขนมครกก็ได้สามคู่สามคู่นี่คือสามคาบนะ คู่หนึ่งนี่คือคาบหนึ่ง สื่อเรื่อง หนังสือ รู้จักนับคาร์บปรับสมดุลควบคุมเบาหวานของสมาคมเบาหวานอันนี้มีภาพมีตัวอย่างหมดเลยฮะกับข้าวทุกชนิดแทบทุกชนิดในในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ว่ามันมีอยู่กี่คาร์บในแต่ละอย่าง นะครับอย่างข้าวก็อย่างเป็นอย่างเงี้ยเป็นข้าวมันไก่ยกตัวอย่างง่ายๆวันหนึ่งกินได้แค่สามจานนะเพราะว่าข้าวมันไก่จานหนึ่งเนี่ยมันมี สองจุดสาม คาร์บ อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ วันหนึ่งก็กินได้ได้แค่นี้นะ อย่างอื่นถ้าหิวเป็นอย่างไรนะครับหาผลไม้ที่ที่เป็น เป็นเนื้อไม่ใช่เป็นน้ำหวานๆนะฮะผลไม้ก็เป็นฝรั่งเป็นอะไรพวกนี้ซึ่งมันก็จะมี มี ใยเยอะแล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตน้อยอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะชวนพวกเรานะครับ นับคาร์บแล้วก็ควบคุมอาหารไปด้วยกันอันนี้เป็นขั้นตอนที่หนึ่งของการห่างไกล เอ็น ซี ดี ขั้นตอนต่อไปผมว่าจะมีเรื่องออกกำลังกายตามมาซึ่งทางสาธารณสุขตอนนี้เตรียมการรองรับแล้วก็ เตรียมทำแอปและทดสอบแอปอยู่ในขณะนี้นะของเรากำลังเริ่มทำก็จะชวนพี่น้อง กรมการจังหวัดและส่วนราชการได้ได้ร่วมใน การการทำงานด้วยกันในเรื่องของการดูแลตัวเองเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปครับขอบคุณครับ
โครงการหัวหน้าส่วนออกกำลังกายนี่นะ เกือบปีแล้วยังไม่คลอดเลยอ่ะกรมสาธารณสุขอ่ะเออ เดี๋ยวน่าเชิญนับข่าวมาอีกปีหนึ่งก็ถึงจะนับนะ เอ่อก็ออกตอนปีใหม่นี่แหละที่เอาแล้วก็ที่ที่ให้มีการ แข่งขันกันระหว่างส่วนราชการว่าจะลดแคลอรี่หรือนับก้าวได้มากกว่ากันอะไรแล้วก็มีรางวัลแต่รางวัลเราเป็นหมูกระทะเป็นชาบูบุฟเฟ่ นะให้รางวัลที่อดทนสามเดือน นะครับก็ก็มันใช้ของ ไอแอปของธกจมั้งที่นับก้าวนะนับก้าวว่าแล้วก็ เพียงแต่คิดว่าส่วนราชการบางส่วนก็คนเยอะคนน้อยไม่เท่ากันอาจจะใช้ค่าเฉลี่ยแล้วไง นะปีใหม่อยากแข่งกีฬาอาจจะไปแข่งตอนก่อนสงกรานต์มั้ง ก็ประกาศผลตอนนั้นเลยอ่ะนะฮะ ก็นับมีนับก้าวก็นับขาบเอาได้ท่านคำนวณแคลอรี่ใครลดน้ำหนักได้ มากที่สุดนะฮะ ก็ให้รางวัลกันนะอันนี้ก็จะได้ต่อเนื่อง